สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องคนเล่นรถเก่าชี้เป้ารถสวย 90 นะครับ Mazda Thunder นะครับ หรือ Mazda มังกรดำนะครับ ตัวรถเป็นสีขาวนะครับ สีเดิมบางโรงงานเลยนะครับ สีเดิมๆนะครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานเลยนะครับ เจ้าของรักษาดีมากนะครับ ภายในสะอาด เดิมๆนะครับ ภายในยังคงสมบูรณ์นะครับ เครื่องยนต์ เหมือนกับ TFR เลยนะครับ เครื่องยนต์ปั๊มสายนะครับ เครื่องยนต์ทนนะครับ รถรุ่นนี้เอาไปใช้งานคุ้มๆกันเลยนะครับ เครื่องน้ำไม่ดันนะครับควันไม่ไหลวิ่งทางไกลได้สบายนะครับแอร์เย็นนะครับ ช่วงล่างดีนะครับคัสซีสวยนะครับ ตัวถังรถไม่มีผุเลยนะครับ สำหรับคนที่หารถกระบะ ไว้ใช้งานไว้ขนของนะครับ เหมาะสมมากนะครับ ราคาถูกๆกันเลยนะครับ 65,000 บาทนะครับ เอกสารพร้อมโอนเลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจรถคันนี้นะครับ รายละเอียดตามลิงก์หรือเบอร์โทรด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ